กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ่อยๆ เสี่ยงความดันสูง หัวใจวาย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซอง อาจมีปริมาณโซเดียมสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพันหกร้อย มิลลิกรัม ซึ่งต่อวันเราควรได้รับไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม การได้รับโซเดียมมากไปทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เพราะหากร่างกายไม่สามารถกำจัดเกลือและน้ำส่วนเกินได้ จะทำให้เกลือและน้ำคั่งในอวัยวะต่างๆจนส่งผลให้แขนขาบวม เหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก ยิ่งถ้าเกิดการสะสมภายในร่างกาย จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และเกิดภาวะแทรกซ้อน อย่างเช่น หัวใจทำงานหนักขึ้น จนทำให้เกิดหัวใจโตและหัวใจวายได้ เพราะงั้นพยายามอย่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะเกินไปนะคะ หรือถ้าอยากกินมากๆ อาจลดปริมาณความเสี่ยงลงด้วยการไม่ใส่ผงปรุงรสหมดซอง หรือไม่ซดน้ำซุปแทนนะคะ
เพราะสุขภาพที่ดีของคุณคือเป้าหมายของเรา